มีแค่คุณที่รู้ว่าตัวคุณเป็นคนแบบไหน คนคนหนึ่งจะเป็นคนแบบไหน มันขึ้นอยู่กับว่าปากใครเป็นคนพูด คุณเป็นคนแบบไหน จงเชื่อในคนที่คุณเป็น คนที่เขารักคุณ เขาก็จะพูดถึงคุณในทางที่ดี เขาจะไปชื่นชมคุณให้คนอื่นฟัง แต่ถ้าเขาไม่ชอบคุณ ด้วยเหตุผลไหนก็แล้วแต่ อาจจะเป็นเพราะอิจฉาคุณ อาจจะเป็นเพราะดูถูกคุณ แต่ถามว่าตัวคุณเป็นคนแบบนั้นไหมอะ มันก็ไม่ใช่เลยครับ ขอให้เชื่อมั่น ให้ศรัทธาในคนที่คุณเป็น เวลาคุณได้ยินใครมาพูดว่า คุณเป็นคนแบบนั้นแบบนี้ ขอให้คุณยิ้มเอาไว้นะครับ แล้วอย่าไปสนใจ เพราะมีเพียงคุณคนเดียวเท่านั้น ที่รู้ว่าตัวคุณเป็นใคร และเป็นคนแบบไหน คุณเห็นด้วยไหมครับ?